สวัสดีครับท่านที่ติดตามอยู่นะครับ และท่านที่ผ่านทางมานะครับ ก็วันนี้จะมาตอบคำถามนะครับ ที่ถามกันเข้ามาเยอะนะครับ เก็บน้อยหน่าหมดแล้ว ทำไงต่อ นะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับ เมื่อเราเก็บเสร็จนะครับเนี่ยครับ เนี่ยรอยเก็บไปหมดแล้วนะครับ ต้นทั้งต้นเนี่ยเกลี้ยงแล้วนะครับ อันนี้เป็น อ่ะ ก็ทำไงนะครับ เราก็พักต้นไว้สักครึ่งเดือนนะครับ แต่คิดว่าท่านคงจะเก็บหมดกันนานแล้วล่ะ อาจจะบางท่านอาจจะพักกันเป็นเดือนแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าตัดก่อนก็ออกก่อนนะครับ ตัดหลังก็ออกทีหลังผมตัดทีหลังนะครับ ออกทีหลังนะครับ ก็เพิ่งจะเก็บ อ่าเมื่อ แปลงนี้หมดไปแล้วนะครับสองอาทิตย์นะครับ แล้วก็ยังไม่แต่งนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะครับ ยี่สิบแปดพฤศจิกายังไม่แต่งนะครับ ลงกำหนดไว้แต่งวันที่ห้าธันวานะครับ นะก็ตีว่าช่วงเวลานี้เราพักต้นนะครับสำหรับคนไหนที่ ขยันนะครับไม่รู้จะทำอะไรว่างอ่ะว่างงั้นดีกว่า ก็ท่านก็มีตะไคร้นะครับ ท่านก็ ตัดตัดกิ่งเนี้ยเนี่ยกิ่งพวกพวกเนี้ยนะครับ นะ เล็มออกนะครับ ทิ้งไปนะครับ ตัดแค่ไหนนะครับ ตัดแค่นี้พอนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ มาตัดน้อยหน่ากันตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้กิ่งกิ่งติดกันอย่างนี้เราก็ตัดนี้ทิ้งไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็เหลือกิ่งนี้ไว้นะครับไว้รอตัดนะครับ นะแต่สำหรับบ้านผมนะครับไม่ค่อยจะขยันกันเท่าไหร่ นะ เออว่างั้นกันดีกว่า ปล่อยอย่างนี้เลย นะครับ รอคนงานลงทีเดียว นะ เนี่ย ถ้าคนไหนขยันเนี่ยกิ่งพวกเนี้ยซอยซอยซอยออกนะครับ เนี่ย ซอยแค่ไหนครับ ก็กะว่าประมาณ คืบกว่าๆนะครับนะ แล้วก็ตัดอยู่นี่นะครับ ประมาณคืบคืบกว่าๆคืบเราเนี่ยครับ อ่ะ คืบกว่าๆเนี่ยเหมือนนั้นเนี่ยเนี่ยนะ หักทิ้งไปเลยนะครับมาเกะกะ นะเนี่ยครับ สังเกตดูนะครับ อ่ะคืบหนึ่งนะครับ นี่ก็คืบหนึ่งนะพอนะครับ นะ แล้วก็ เวลาตัดนะครับ ก็ตัดให้เท่ากันนะครับ ทั้งแปลงนะครับ ไม่ใช่ต้นนี้สูงต้นนั้นต่ำนะครับ เอาของผมลงวันที่ห้านะครับ แต่คนงานอาจจะไม่ว่างวันที่ห้า อาจจะว่างวันที่หกที่เจ็ดหรืออาจจะว่างวันที่สี่ก็ ว่างเมื่อไหร่เราก็ตัดเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปไว้ให้ดูนะครับอ่ะสักปีนี้เอาสักสองคลิปก็พอนะครับ เพราะว่าคลิปเก่าๆก็เยอะนะครับ ไปตามเก็บดูเอานะครับ ผมถ่ายไว้สามปีสี่ปีแล้วนะครับ เกี่ยวกับน้อยหน่าเนี่ยครับ เยอะมาก นะ ตอบคำถามเสร็จแล้วนะครับ นะ อ่า เก็บน้อยหน่าเสร็จแล้วทำไงก็ปล่อยนะครับ ปล่อย แล้วก็ตัดนะครับ อ่า รอตัด อ่า ธันวามกรานะครับ ตัดก่อนฉีดยาก่อน ตัดที่หลังฉีดยาที่หลังนะครับ <laughs> นะ แต่เราก็นะ เอาสัก มาธันวาเนี่ยกำลังดีนะครับ อ่า มกราเนี่ยมันจะช้าไป นะ เดี๋ยวเวลากิ่งที่แตกมารอทำทวายอ่ะ เดี๋ยวจะไม่ทัน นะครับ แต่ท่านใดที่ไม่มีเวลา อ้าว เลทได้นะครับ แล้วก็พอเราเลท อ่า อันเนี้ยไปตัดเดือนมกรา นะ เราก็ต้องเลทช่วงที่เราตัดทวายอีก เลทออกไปอีก นะครับ ซึ่งน้อยหน่าเนี่ยครับ พอช่วงที่มันออกเยอะๆเนี่ย ราคาถูกนะครับ ที่ตัดพร้อมกันเนี่ย ราคาถูก อย่างปีเนี้ย ปีนี้ผมก็หายไปโลละสิบบาทนะครับ อ่า จากคนอื่นเขาออกก่อนเขาได้ใหญ่สี่สิบนะครับ ของผมออกที่หลังเหลือใหญ่สามสิบนะ อ่า หายไปโลละสิบบาท นะ โลละสิบบาท ก็คิดซะว่า สิบไร่นี่เอาสักสิบตันแล้วกัน นะครับ ตันละหมื่น นะ สิบตันนี่แสน เออ หายไปเนี่ยแสนกว่านะครับ หายไปหลายสิบตันนะครับ ไม่ อย่าไปคิดว่าแค่สิบตันนะ หลายสิบนะครับ หายไปหลายสิบนะ เก็บวันละสามตัน สองตัน สามตัน สองตัน สามตัน สามวันเก็บที สามวันเก็บทีนะครับ นะ นะ เอาสมมุติหายไปวันละสองหมื่น สามวันหายไปสองหมื่น สามวันหายไปสองหมื่นนะครับ ลองนึกสภาพดูว่าตังหายครับ คิดซะว่าตังหาย คนไหนเก็บก่อนเขาก็ได้ราคา คนไหนเก็บทีหลังแล้วก็ ราคาตกนะครับ ปีนี้ โอ้โห ปีนี้ราคาแย่นะครับ นะ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับ ราคาแย่ พอ เนี่ย สามวันสองหมื่น สามวันสองหมื่น นะ ในหน้าเนี่ยเก็บประมาณสิบวันนะครับ ทวายเนี่ยเก็บประมาณสิบวัน ก็คิดเอาแล้วกันหายไปเท่าไหร่นะครับ ดีดไปเอาเถอะ นะ เงินหายไปหลักแสนนะ เนี่ยหายแค่แค่โลละสิบบาทเนี่ยเงินหายไปหลักแสนนะครับ อ่า นี่ตกหน้าแล้วนะครับ ก็ ตอบคำถามเสร็จแล้วเนาะมันก็ ผมพาดูไร่แล้วกัน นะใครก็อยากดูก็ดู ใคร ขี้เกียจชมแล้วก็ ปิดทิ้งได้นะครับ ไม่ว่ากัน นี่หลงลูกนึงไม่ใช่หลงหรอกเพราะว่าตอนนั้นยังไม่แก่นะครับ นะ เอาเก็บไว้เก็บไว้กินเองนะครับ ก็ตอนนั้นยังไม่แก่ ยังไม่แก่เก็บไปก็ ไม่ได้นะครับเราก็ต้องรอให้แก่นะครับ เนี่ยมาดูไร่กันอย่างเงี้ย นะ อันนี้นี่ตั้งใจมาถ่ายให้ดูเลยนะครับว่า อ่าเขาว่าถามกันมาเยอะนะครับ แล้วก็ถามกันมาเรื่อยนะครับน้อยหน่าเนี่ยตัดเดือนไหนนะครับน้อยหน่า อ่า ตัดประจำปีนะครับ ตัดเดือนมกรา อ่าธันวานะครับ ไปไป บางคนก็ตัดอ่า เห็นวันนั้นตัดไปเท่าไหร่ยี่ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะครับพฤศจิกานะครับ ก็ เริ่มตัดกันมั่งแล้วนะครับตีว่าหลังลอยกระทงบางคนก็ตัดกันแล้ว แต่ส่วนใหญ่ผมเนี่ย ผมจะตัดคืออ่าห้าธันวานะครับ ประมาณนั้นนะครับ ลงกำหนดไว้ก่อนเลย ส่วนคนงานจะว่างไม่ว่างก็ว่ากัน สมมติว่างวันนี้สักห้าคนเอามาห้าคนก่อน นะแล้วก็คนไหนว่างก็คอยเพิ่มมาเพิ่มมานะครับ อ่า วันนี้นี่ตั้งใจมาทำคลิปเลย นะเนื่องจากสอบถามกันมามากนะครับ ยิ่ง ถามที่บอกว่า ตัดเดือนไหนเนี่ย น่าจะเป็นร้อยคอมเมนต์นะครับ อ่า ที่ผมทำตัดน้อยหน่าสามปีไปนะครับ ปีที่สามถึงปีที่เก้าตัดยังไงนะครับ ตัดเดือนไหน ตัดเดือนไหนนะครับ น่าจะร้อยคอมเมนต์ไม่อยู่นะครับ นะ เดี๋ยวตอนตัด เดี๋ยวผมทำคลิปใหม่ดีกว่านะครับ จะได้รู้กันว่าตัดน้อยหน่ากันเดือนไหนนะได้ไม่ต้องถาม จริงๆถามมาก็ดีนะครับ แต่ว่าถามเยอะไป ก็เลยต้องทำคลิปไว้อธิบายเลย นะครับ เพราะว่า บางคนก็ได้ดูคลิปนี้ บางคนก็ไม่ได้ดูนะ ไปดูคลิปอื่น บางทีเราก็ไม่ได้บอกไว้นะครับว่าเรา อ่า เนี่ย หมดต้นนะครับ เกลี้ยงต้นเลย ไม่เหลือ เหลือก็อาจจะต้นแล้วลูก นะครับ ลูกละโลนะครับ ลูกละโล ทำน้อยหน่าลูกละโลทำยังไงนะครับ เนี่ยมาเดินเก็บตอนเนี้ยนะครับ ลูกละโลแน่นะครับ เดินกิโลหนึ่งเจอลูกนะครับ ไม่ใช่ว่าลูกละกิโลนะครับ เดินกิโลเจอลูก <laughs> นะ เดินเป็นกิโลเจอสักลูกนะ อันนี้เขาเรียกลูกละกิโล <laughs> เออ เออ อ้าวนี่ออกอีกแล้วนะครับ ไหลผมนี่ติดถนนทุกปีนะติดไอติดถนนทุกแปลงนะครับ ไม่ติดถนนใหญ่ก็ต้องติดถนนที่เป็นเส้นหลัก นะครับ แต่ก็ เพราะว่า แม่ผมเป็นคนกลัวผีนะครับ ซื้อของนี่ซื้ออยู่ข้างในไม่ได้ ติดถนนไว้ก่อนให้คนผ่านไปผ่านมาจะได้อยู่ได้นะครับ ก็ มาถึงรถแล้วก็ อ่าจบเพียงแค่นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ